สวัสดีครับ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ แล้วก็มาอยู่ช่องแบม channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง ร้านชานมไข่มุกพี่เฟิร์นแย่แย่ แล้วก็ห่างหายกันไปนานมากเรื่องละครสั้นนะคะ คือตอนแรกเราลบแล้วก็โหลดใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าตอนแรกอะ เราเบื่อ แต่ว่าเราก็นึกได้ว่าเราทำคลิปโจแล้วก็มาทำอ่ะ <laughs> แล้วก็มาดูกันเลยว่าละครสั้นเรื่องนี้จะเป็นยังไง ดูกันเลยท้ายคลิปมีแจกไอดีด้วยนะคะ โอ้ยต้องตื่นเช้ามาไปขายชานมไข่มุกอีกแล้ว เฮ้ย ลูกค้าก็ไม่ค่อยจะมี เอ๊ะ ลืมกระเป๋าตังค์ ได้มาละ ไปทำงานดีกว่าไม่ได้ทำงานสิไปขายของ เฮ้ย ฉันไม่ได้เอารถคันนี้ไปค่ะ ฉันเอารถมอไซค์ไปค่ะผม ขับไปเลย รถเนี้ยก็ไม่ค่อยจะแรงหรอกนะ ไฟเขียวแล้ว ไฟอ้อย อืดมาก ขับไปเลยจ้า ขับไปเลย โอ้โห รถก็มาติด ว้าย อะใหม่ค่ะ ขับไปเลย ขับไปเลยจ้าเมื่อกี้นี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ เนี่ย ทางเนี้ยมันโคตรยากเลยอ่ะ <coughs> นี่เลยค่ะร้านของฉันเอง ที่จอดรถน่ะเหรอ ก็ไม่มีที่จอดรถจะจอดได้ตามสบายเลยจ้า ฉันจะจอดตรงนี้ค่ะ มาถึงสักทีเฮ้ย ฉันก็ต้อง นั่งคอยลูกค้า ถ้าถามว่าชานมไข่มุกอยู่ไหนเหรอ ชานมไข่มุกก็อยู่ในตู้เย็นนะสิจ๊ะ เพราะว่า ฉันน่ะ เอามาวางไปปุ๊บแมงวันก็จะตอมเต็มเลย ส่วนในนี้ก็จะเป็นตู้เย็นอันน้อยๆที่ฉันจะ เอาไข่มุกมาวางไว้ในนี้แต่ว่าไข่มุกที่อยู่ในมันอยู่ในช่องฟรีซเดี๋ยวฉันจะเอาออกมาแล้ว เดี๋ยวรอลูกค้าก่อน ร้านชานมไข่มุกพี่เฟิร์นเปิดแล้วจ้า ร้านชานมไข่มุกพี่เฟิร์นเปิดแล้วนะจ้า เล่เข้ามาจ้าเล่เข้ามา น้อง อะไรเหรอคะพี่ ไปซื้อชานมไข่มุกกินไหม พี่เริ่มหิวแล้วว่า พี่เห็นว่าร้านชานมไข่มุกพี่เฟิร์นเปิดใหม่นะ ก็ดีนะคะ ไปไปกันค่ะ โอเคปะ พี่ครับ เอาชานมไข่มุกมา2แก้วนะครับ โอเคได้จ้ะไปนั่งรอที่โต๊ะเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่เอาให้จ้า ครับ พะมานี่นั่งนี่ นั่งโต๊ะไหนดีอะ นั่งโต๊ะในสุดดีไหมคะ อ่ะไปนั่งโต๊ะสุดนะ มานั่งเลยน้อง ลูกค้าฉันก็ตรงนี้แหละ วันนี้น่าจะขายดีนะเนี่ย ทำจิกวะ นี่จ้าชานมไข่มุกได้แล้วจ้าเปรี้ยวหวาน ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ทานให้อร่อยนะจ๊ะเด็กๆ พี่เฟิร์นไปละ ครับ วันนี้ก็ขายดีนะ ลูกค้า2คนละ ก็นั่งรอลูกค้าไป โรงเรียนดีกว่าเรา เอ๊ะ อยากกินชานมไข่มุกจังเลย ไปซื้อชานมไข่มุกก่อนดีกว่า ค่อยเข้าไปโรงเรียน ได้ข่าวว่าร้านชานมไข่มุกชื่อว่าอะไรนะ เฟิร์นหรือว่าอะไรอะจำไม่ได้แล้ว คอยไปถามชื่อแม่ค้าเอาเองแล้วกันนะเขาบอกว่าแม่ค้าที่นั่นน่ารักมากเลย ต้องขับไปดูซะหน่อยแล้ว ข้าขับรถผิดเลนนี่ว่า แต่ว่าซอยที่เนี่ยมันมีหลายซอยมาก ก็จำไม่ค่อยได้นะว่าซอยไหนเป็นซอยไหน อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ไงชานมไข่มุก นี่ข้าเข้ามาซอยผิดหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่เป็นไรดีเลย ถึงสักที ร้านชานมไข่มุก ชื่อเฟิร์นใช่ไหมครับ ใช่จ้า ชื่อเฟิร์น เอาชานมไข่มุกไปแก้วหนึ่งนะครับ โอเคค่ะ ไปนั่งรอได้เลยนะคะ ขอบคุณครับ นั่งโต๊ะไหนดีเนี่ย เอานั่งโต๊ะนี้ละกัน เอ๊ะ ทำไมเสียงเขาเป็นแบบนั้นอะเสียงเหมือนเอเลี่ยนเลยอะ ช่างมันเถอะ รีบทำก่อนดีกว่า นี่ค่ะ ชานมไข่มุก ทำเป็นชาเขียวร้อนให้นะคะ พอดีว่าน้ำแข็งหมด ไม่เป็นไรครับ อะไรผมก็กินได้ครับ ค่ะ อร่อยมากๆเลยครับ อร่อยก็กินให้หมดนะคะ ครับ เสียงเหมือนเอเลี่ยนจริงๆด้วยอ่ะขนลุก อิ่มแล้วอ่ะน้อง ไปจ่ายตังค์เถอะ โอเคค่ะ เท่าไหร่ครับพี่เฟิร์น 2 แก้วก็20 บาทจ้า นี่ครับ 20 บาท ขอบคุณจ้า ได้เงินมาละ เก็บใส่ลิ้นชักกันดีกว่า ใส่ละ เดินทางดีๆนะจ๊ะเด็กๆ ครับ เอ๊ะ ไอ้คนนี้นี่มันกินช้าจริงๆเลย เท่าไหร่ครับ คนน่ารัก เท่าไหร่ครับ ผู้ใหญ่แก้วละ20 บาทค่ะ 20 บาทค่ะ ทำไมเด็กน้อยแก้วละ10 บาทล่ะครับ ก็ฉันลดให้เด็กน้อยนะจ๊ะ เด็กน้อย น่าสงสาร เขาไม่ค่อยมีเงินนะจ๊ะ จ่ายก็ได้ครับ นี่ครับ 20 บาท เดี๋ยววันหลังผมมาอุดหนุนใหม่นะครับ โอเคจ้า กลับบ้านก่อนดีกว่า ไม่ไปเรียนแล้ว เที่ยงแล้วเนี่ย วันอู้ ละครสั้นเรื่องชานมไข่มุกก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็มาแจก ID ให้ทุกคนกันดีกว่า นี่เลยนะคะ ID ทุกคนค่ะ ถ้าเกิดใครยังใส่ ID ไม่เป็นนะคะ เราจะมาสอนในคลิปนี้เลย อันดับแรกนะคะ มันจะยังไม่มี ID อย่างนี้นะคะ เขาจะมีให้คำว่าให้ทุกคนลงทะเบียนแบบนี้นะมั้ง ไม่เข้าใจอ่ะ เนี่ยมันจะอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แบบเนี้ยสีฟ้าเนี่ยเขาจะให้เราลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ ลงทะเบียนเลขอะไรก็ช่างมันเถอะเขียนไปมั่วเลยนะคะ ต่อไปนะคะ แล้วก็มา ใส่ ID นะคะ นี่เลย ID นะ นี่เลยค่ะ ID ร้านชานมไข่มุกค่ะถ้าเกิดเรา มาทำละครสั้นอะไรนะคะแล้วเรามีหลงร้านอะไรเงี้ยแล้วก็จะมาแจก ID ให้ทุกคนไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าวัน พรุ่งนี้นะจ๊ะ